ขนมปฏิทินที่ทุกคนรอคอยฮาโลวีนลอยกระทงไม่มีเราข้ามไปคริสต์มาสเลย ไปจ้าช่องที่หนึ่งอยู่ตรงไหน ข้างบน เออนี่คิดแคทมันทำช็อกโกแลตอยู่แล้วปะเออเป็นลายซันตาคลอสอืม อร่อยช่องที่สองข้างล่าง เอ๊ะ แป๊บนึงนะ คือเราต้องรู้จักอันไหนอะอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันเหมือนกันปะแป๊บหนึ่งขอลองช่องที่สาม ถ้ามันเหมือนกันอีก หมายความว่ายังไง ประเด็นนะ มันไม่ได้อยู่ตรงกลางช่องด้วย เอาล่ะ คิดแคท ขอช่องที่ห้าอีกช่องหนึ่ง เรายังไม่ยอม <laughs> อันนี้คือบังคับยอมแพ้หรือเปล่า เอ๊ะ เหมือนจะมีแปะอยู่อันนึงนะ ส่วนนอกนั้น เดจาวูปีที่แล้วเลยว่ะ มันเป็นรูปซันตาคลอสแต่มันก็คือช็อกโกแลตเหมือนกันแหละสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ตอนแรกกะจะเอามาทำแบบสามคลิป คลิปละสิบช่องอะไรอย่างงี้ จบ ได้คลิปเดียว